ทำไมมันไม่เริ่มสักทีวะเนี่ย รอมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย มันกดตรงไหนวะไอ้เกมเนี่ย เอานี่ไงโง่ตั้งนานไอ้ปุ่มเขียวๆมันก็สร้างมาอย่างงี้เนาะเฮ้ย เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ และตอนนี้เราอยู่เกมเอ่อเกม มันเล่นยังไงวะเฮ้ย มันน่าจะให้กดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมาผู้ชายก่อน ฝั่งผู้ชายน่าจะหมั่นไส้ผู้หญิงอยู่พอสมควรนะครับ กด ไอ้กลวยข้างบนนี่คืออะไรทุกคน ไม่มีลิงเหรอ <laughs> มีลิงอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่าลิงถือลูกโป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิงถือลูกโป่งอ่ะ อ่า ลิงเอาให้ดอกให้ลูกโป่งผู้หญิง แล้วก็ลอยลอยขึ้นไปบนอากาศ ผู้ชาย ผู้ชายยังไง ผู้หญิง ผู้หญิงไปไหนนะ <laughs> ไปไหนล่ะเฮ้ย ผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงอยากแก้แค้นฮะ อ่า ให้ของขวัญ อ่าทำมาเยอะใช่ป่ะ เอาของขวัญไป มีนวมเหรอ เอาใส่ ใส่ทำไม โอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่า ให้ของขวัญบ้างครับ เราทำร้ายผู้หญิงมาเยอะแล้ว เราให้ของขวัญเป็นช็อกโกแลตใช่ป่ะ ช็อกโกแลต โอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้ก็ไม่เอานะเนี่ย เอารถบ้างครับเฮ้ย หนุ่มรอเอ้ยหนุ่มหัวล้าน <laughs> หนุ่มหัวล้านนะ <laughs> อาเซียมาพาไป ผู้หญิงผู้หญิงยังไง เจ็บ เจ็บหรือเปล่าเฮือเครื่องบินตกใส่หัว เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับเกมอะไรก็ไม่รู้นะผมปวดหัวมากเลยกับเกมเกมเนี้ย มันคืออะไรเนี่ย ไปฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิงให้ของขวัญกันนะครับ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับสำหรับเกมก็นี่แหละนะครับ ชื่อก็อยู่บนหัวมาเนี่ย <laughs> มีบัตรเครดิตเหรอ บัตรเครดิตคืออะไรเขารวยแล้วเหรอผู้หญิงรวยเหรอฝั่งผู้ชายไม่มีตังค์อ้าว จะจะจะขโมยโอ้โหโดนรถเหยียบ <laughs> ปวดประสาทมากเลยเกมเกมเนี้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า